ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานเฮาเดินทางมาถึงครับ ถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ประมาณตีสาม เฮาเดินทางมาฮอด ครับ แต่ ตอนนี้เฮา กำลังเบิ่งสถานการณ์ครับ เพราะว่า เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างแห้งครับ ได้หยังกินพ่อ
เดี๋ยวลงไปล่าง
พอดีเลย
ถ่ายจากภายนอก
นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานการณ์ด้านในครับ สถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับตอนนี้ เราต้องมาลุ้นครับว่า ทางด้านผู้จัด จะว่าจั่งใดครับ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นเอาแมคโครเอาหยังมาเคลียร์พื้นที่แล้วครับนี่ครับกำลังเตรียมมาเคลียร์พื้นที่ แต่ก็งงว่าคือบ่เคลียร์ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆโดนๆนะครับ ผมเมื่อคืนฝนตกมาค่อนข้างแห้งครับ ตกช่วงเดียวเลยครับช่วงที่เราเดินทางมาฮอดก็จัดชุดใหญ่มาชุดเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอครับ รอว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดครับ ทีมงาน เดินทางมาฮอดเบิดทั้งเบิดแล้วครับแล้วก็ที่นี่ เราศิลปินแดนเซอร์ลูกๆบางส่วนก็ หาห้องเช่าครับ หาเช่า ที่พักที่หลับที่นอนครับเพราะว่าอยู่นี่บ่มีที่พักเลยครับ ค่อนข้างจะยากลำบากครับ เราดูสถานที่ดูพื้นที่ครับ ถือว่าจังแรงครับ เบิ่งแล้ว
ก็บืนก็บืน
บ่เป็นตาเสี่ยงเลยครับ สภาพสถานที่ครับ แต่ตอนนี้ก็รอครับรอทีมผู้จัดทีมผู้บริหารครับเพิ่นว่าสิว่าจั่งใดครับเพราะว่ายังบ่ทันเห็น ทางผู้จัดเพิ่นก็สั่ง ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับครับ อันนี้ต้นหยังบ่รู้เลยพ่อ
หนาดีป่ะ เนาะ
ครับใบใหญ่
เออโอ้โอ้นี่ดิ
ต้นหยังพี่น้อง
ดอกกระหล่ำนี่ไหม
เห็นซุต้นเพิ่นจะมีป้ายติดบอกอยู่เดะ แต่นี่บ่มี
โอ้ใบมันหนาดีป่ะ ต้นหยังป่ะ
ต้นหยังครับพี่น้องเบิ่ง
เนาะ งามดิ ไปปลูกหน้าบ้านนี่นะ ต้นหยัง
เขาเอิ้นต้นกาดจูจ้ะ
ฮะ งามมันงามดีเนาะ
จ้ะใบมันงามอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่นเพิ่งเด็ดออกเมื่อวานนี่ เป็นพวงขึ้นมาแค่ข้างบนนี่
ไม่ได้มาปลูกอยู่บ้าน
นั่นน่ะไปซื้อมา
ก็
โอ้ต้นหนึ่งเป็นพันนะ
เออว่าแพงไปได้ดอก
นี่ครับ บรรยากาศเลยรถทีมงานเราจอดอยู่หลังปั๊มเบิดเลยครับ
โอ้ยเหี้ย
<laughs> มีร้านซักผ้าครับ แต่ว่า บ่มีที่พักที่หลับที่นอนครับ ที่ซักผ้าที่หลับที่นอน จั่งใดเนี่ย กำลังปรับ เออ
ที่นี่คือว่ากว้างได้ไง
ฮะ
คือว่ากว้างไงเอาไปที่บอก อย่าไล่เขาตีไม่เขา ที่เอาไปที่ก็ก็แล้วก็ ถามลงมาให้เป็นอาบน้ำ ยอดเลย กำลังเที่ยวอยู่บ่ ตัวนี้ถือว่าถือว่ากว้างเลยเขาเขาลืมแล้วเนาะเขาลืมแคมป์คนงานก่อสร้างออกเลย เดี๋ยวเพิ่นถามกันว่าให้เล็กน้อยอาบน้ำเลย กำลังโทรหาเมียอยู่ กำลังโทรหาเมียอยู่อยากให้ทีมงานได้มีบ่องอาบน้ำนะครับ
บ่มีสายยางต่อออกมา มีสายยางต่อออกมา
บอกถึงเอารถน้ำมาคันหนึ่งอะไรเนาะมันบอก
แม่นครับ
คือเอาถึงทางเฮียแล้วมีรถน้ำเพราะรถน้ำเทศบาลมาคันหนึ่งเลย ที่ยังวะ โอ้ได้ได้ได้ ไอ้ เจแล้วบอกว่ามีห้องพักพนักงานอยู่นี่เดี๋ยว จะคอยไปอาบไปยังเอออาบได้อาบได้
ครับผมจะค่อยเคลียร์กันนั่นก็ได้
เออเออเออ นี่ยังกับมาถามเขาเลย
ห้องหนึ่งแต่ว่าห้องหนึ่งอะบ่พอเดะ บ่ครับ
ค่อยๆทยอยกันอาบเนาะมันมาแล้วครับเออเนาะ
ครับ
ค่อยๆทยอยกันอาบเลย เมื่อคืนผมก็บอกให้มันอาบมาเลย บอกว่ากันอาบเลย
กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ กวาด
ไปเบิ่งไปเนี่ย
เศษออก เอาออกเบิดเลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปเบิ่งห้องพักก่อน
ครับผม
ห้องพนักงาน ไอ้ตะกี้เขาติดตังค์มาตะกี้เขาตังค์มานั่งมันวะ ไม่เบื่อไปคือ
ครับต้องรอ ลุ้นกันครับว่าจะแบบใดแต่ทาง เฮียทางผู้จัด เคลียร์พื้นที่ครับ ยืนยันว่าจะทำการแสดงแน่นอนครับ แต่ต้องรอคุยทางผู้จัดคุยกับ ผู้บริหารของเราอีกรอบหนึ่งครับว่าสิจั่งใดครับ แต่เบื้องต้นก็น่าจะเขาเคลียร์พื้นที่แล้วก็น่าจะได้ลงแน่นอนครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ